สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Easy and Simple English นะครับผมวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Tutor Word นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Silent Letters กันนะครับผมก็คือตัวอักษรที่ไม่ได้ออกเสียงในภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับผม อันนี้จะเป็นหนึ่งสิ่งที่ค่อนข้างยากสำหรับการที่เราจะอยากจะพูดภาษาอังกฤษให้ได้อย่างถูกต้องแล้วก็ชัดเจนเวลาเราออกเสียงคำนั่นเองนะครับผมเพราะว่าในภาษาไทยของเราเนี่ยมันยังมีตัวการันใช่ไหมครับผมที่เข้ามาทำให้เรารู้ว่าตัวอักษรตัวไหนที่ไม่ต้องออกเสียงแล้ว แต่ในภาษาอังกฤษเนี่ยครับมันไม่มีตัวการันแบบนั้น แต่เราจะต้องรู้อยู่แล้วว่าคำคำนี้ตัวอักษรตัวไหนที่มันจะไม่ออกเสียงนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มต้นจากการฝึกฝนนั่นเอง มาลองดู list ของคำศัพท์ที่วันนี้ผมนำมาฝากนะครับผมแล้วลองพยายามออกเสียงไปพร้อมๆกันเลยนะ โอเคไหมครับผมไปลองดูกันเลย กลุ่มแรกที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือ silent h นะครับผมก็คือตัว h ที่ไม่ออกเสียงนะครับผมคำที่เราจะเจอบ่อยๆเลยก็อย่างเช่น what สังเกตไหมว่าเวลาที่เราออกเสียงคำว่า what เนี่ยครับผมตัว h มันจะไม่มีเสียงแล้วนะครับผมก็จะสังเกตว่าผมจะทำตัวอักษรสีเทาไว้ให้นะครับผมก็จะได้รู้ว่าในกรณีนี้ h ไม่ออกเสียงนั่นเองนะครับผม what แปลว่าอะไรคำที่สองนะครับ when แปลว่าเมื่อไหร่ why ทำไม which อันไหน whether ว่านะครับอันนี้เป็นคำเชื่อมได้นะครับผม ต่อมาสุดท้าย while while แปลว่าในขณะที่ เคล็ดลับในการออกเสียงคำนี้นะครับผมให้เราแบ่งออกเป็น 2 พยางค์ก่อนก็คือ wa แล้วก็ yl แบบที่เขียนให้ในภาษาไทยนี้เนาะ while while แบบนี้ แล้วเราก็พยายามทำให้เสียงมันกระชับขึ้นครับผม ก็จะกลายเป็น while while เชื่อมเสียงไปเลย while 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 แบบนี้เนาะ เออ ไม่ยากเลย ต่อมานะครับ ตัว h เหมือนเดิมนะ ถัดไปคือคำว่า white white ที่แปลว่าสีขาวเนาะ white แบบนี้ ต่อมา where where แปลว่าที่ไหน คำถัดมา rhythm rhythm ตัว th ตัวนี้จะเป็นเสียงที่ก้องนะครับผม เพราะฉะนั้นมันจะคล้ายๆกับเวลาที่เราออกเสียงเหมือนดอเด็กในความรู้สึกของผมนะ ผมก็เลยแทนมันด้วยตัวดอเด็กนะครับผม rhythm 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 แบบนี้นะครับผม ต่อมา honest honest ตัว h ก็ไม่ได้ออกเสียงเนาะ มันอยู่ข้างหน้าใช่ไหม honest แบบนี้ แปลว่าซื่อสัตย์ ต่อมา hour hour จะอ่านเป็นพยางค์เดียวว่า r ก็ได้นะครับผม r ก็ได้ แต่ถ้าเป็นตัวคำศัพท์จริงๆก็ hour แบบนี้เนาะ ในประโยคมันจะนิยมถูกทอนเสียงเป็น r เฉยๆ แปลว่าชั่วโมง ส่วนคำถัดมาคือ ghost ghost แปลว่าผี ไม่ใช่ ghost นะครับผม ghost ghost แบบนี้นะครับ ต่อมาเป็น silent B บ้างครับผม silent B ก็ตัว B ไม่ออกเสียงนั่นเอง อย่างเช่นคำแรก comb สังเกตนะมันคือ comb แต่ตัว B ไม่ออกเสียงใช่ไหมก็อ่านเป็น comb เฉยๆ แปลว่าหวี คำถัดมาคือ doubt doubt ไม่ใช่ doubt นะครับผมตัว B ไม่มีนะ doubt ไปเลยนะครับผม แปลว่าสงสัย ถัดมาคือ plumber plumber ก็แทนที่จะอ่านเป็น plumber ใช่ไหมมันอ่านว่า plumber ไปเลยนะครับ ช่างประปานะครับ ตัวถัดมาคือ debt debt แปลว่าหนี้นะครับผม ไม่ใช่ debt นะครับผม debt debt ต่อมา tomb tomb คือหลุมฝังศพนะครับ tomb มอม้านะ tomb ไม่ใช่ tomb ไม่มี b นะ tomb เฉยๆ ตัว b ถัดมานะครับผม lamb lamb คือเนื้อแกะใช่ไหมครับผม ถัดมา thumb thumb ก็เหมือนเดิม th ตัวนี้เป็นเสียงที่ไม่ก้องนะครับ จะคล้ายๆกับเสียงทอทงนั่นแหละครับผม thumb thumb ให้แลบลิ้นออกมานิดนึงพ่นลมออกมาหน่อย thumb แบบนี้เนาะ ต่อมา climb climb ก็วิธีการฝึกเสียงนี้นะครับผมก็แบ่งออกเป็น 2 ก่อน คลา แล้วก็ climb climb ก็เหมือนคลายแล้วก็ออกเสียงมอม้าอย่างที่วงเล็บไว้ให้ตรงนี้นะ climb แบบนี้จะแปลว่าปีนนะครับผม ส่วนตัวถัดมาคือ bomb bomb ก็เหมือนเดิมตัว b ไม่ออกเสียงในตอนสุดท้ายนะครับผมก็ bom bomb แบบนั้นไปเลยนะ bomb แบบนี้ครับผม ต่อมาเป็น silent g มั่งตัว g ไม่ออกเสียง อย่างเช่นคำนี้ sign sign ก็ sign แล้วก็นอหนูต่อท้าย sign แบบนี้ แปลว่าสัญลักษณ์ได้ แปลว่าเซ็นก็ได้นะครับ ถ้าเป็นกริยา ถ้าเป็นคำนามก็จะแปลว่าป้าย หรือว่าแปลสัญลักษณ์ได้นะครับ ถัดมา design design ก็เหมือนเดิม ใช่ไหมคล้ายๆกับของเมื่อกี้ design ก็แปลว่าลายได้ใช่ไหมพิมพ์หรือว่าลาย ถัดมา resign resign ก็อันนี้แปลว่าลาออกนะครับผม ถัดมา reign reign อันนี้แปลว่าครองราชย์นะครับผม reign ต่อมา foreign foreign อันนี้แปลว่าซึ่งมาจากต่างประเทศนะครับ เป็น adjective อย่างเช่นบริษัทต่างชาติ เราก็จะเรียกว่า foreign company ใช่ไหมครับผม รถต่างชาติ foreign car แบบนี้ได้เลย ถัดมา campaign campaign อันนี้คือการรณรงค์นั่นเองนะครับ campaign ก็ตัว G ไม่ออกเสียงนะครับผม ต่อมาเป็น silent L บ้างครับผม อย่างเช่น calm calm ก็แปลว่าใจเย็นใช่ไหม palm palm ก็คือฝ่ามือ ต่อมา half half แปลว่าครึ่ง อันนี้จะอ่านเป็น half ก็ได้นะครับผม รู้สึกคนอังกฤษจะอ่านเป็นสระอา แต่คนอเมริกันจะเป็นสระแอมากกว่า half ต่อมา talk talk ก็ไม่ใช้ตัว L เนาะ ไม่มีเสียง ถัดไป walk walk ก็คือเดินใช่ไหมครับผม เพราะฉะนั้นตัว L ไม่ออกเสียงนะครับในคำเหล่านี้ ตัว L ต่อมานะครับ salmon salmon ไม่ใช่อ่านว่า salmon นะ ตัว L ไม่มีนะ salmon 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 ก็คือปลาแซลมอนใช่ไหมครับผม ถัดมา could could ผมแนะนำให้เริ่มจากเสียงเวลาเราพูด could could แล้วก็ทำให้เสียงมันสั้นลง could could บางสำเนียงอาจจะอ่านว่า could นะครับผม แต่ว่าในอเมริกัน could นะครับ ถัดมา would would ไม่ใช่ would นะ เหมือนลองนึกถึงประโยคก็ได้ Would you like a cup of tea? Would you like a cup of tea? มันก็คือ would ไม่ใช่ would นะครับผม เพราะฉะนั้นพยายามแก้เสียงตรงนี้กันสักเล็กน้อยนะ คำถัดมา should should เหมือนเดิมนะครับ ลากให้เสียงมันยาวก่อนเป็นเหมือน should เราก็ทำให้มันกระชับขึ้น should should แบบนี้ได้นะครับผม แปลว่าควรใช่ไหมครับผมต่อมาเป็น silent P บ้างตัว P ไม่ออกเสียง อย่างเช่นคำแรก cupboard แทนที่เราจะอ่านว่า cupboard ใช่ไหม cupboard cupboard แปลว่าตู้นั่นเอง ต่อมา psychic psychic ก็ตัว P ก็ไม่ออกเสียงใช่ไหมก็ sy ไปเลย psychic แปลว่าคนทรงได้ ถัดมา psychologist psychologist ก็คือนักจิตวิทยา ต่อไปเลยนะครับ raspberry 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 ก็ raspberry นั่นเอง ต่อมา pneumonia pneumonia ก็คือโรคปอดบวมนะครับผมตัว P ไม่ออกเสียงนะ pneumonia ถัดมา coup coup อันนี้แปลว่ารัฐประหารนั่นเองนะครับ coup ตัวถัดมานะครับ receipt receipt ไม่ใช่ receipt นะครับผมตัว P ไม่มีนะ receipt ไปลงที่ตัว T เลย receipt แปลว่าใบเสร็จนะครับผม ต่อมานะ ตัว K ที่ไม่ออกเสียงนะครับ อันนี้จะง่ายหน่อย ส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่ติดกับตัว N เลยครับผม เมื่อมันอยู่อย่างเงี้ย ตัว K ก็จะไม่ออกเสียง อย่างเช่น knife แปลว่ามีด knee แปลว่าเข่า knot แปลว่าปม knit แปลว่าถักนะครับผม K กับ N เมื่ออยู่ด้วยกันเนี่ย ตัว K ก็จะไม่ออกเสียง อันนี้เป็นเคล็ดลับในการจำเรื่องนี้นะครับผม ถัดมานะครับ know แปลว่ารู้ knob แปลว่าลูกบิด เหมือนลูกบิดประตูใช่ไหมครับผม knob ถัดมา knock แปลว่าเคาะ ถัดไป knight แปลว่าอัศวิน เพราะฉะนั้น night ที่แปลว่าอัศวินกับ night ที่แปลว่ากลางคืนเนี่ยครับ มันอ่านออกเสียงเหมือนกันเลยนะ night เหมือนกัน ต่อมาเป็น silent T บ้างครับผม ก็คือตัว T ไม่ออกเสียง อย่างเช่น fasten fasten ใช่ไหมครับผม ก็คือรัดเข็มขัดตัว T หายไป fasten ถัดไป castle castle ก็คือปราสาท castle ต่อมา listen listen แปลว่าฟังไม่ใช่ listen ใช่ไหมครับผม listen ต่อมา Christmas Christmas ก็ตัว T หายไปเนาะ Christmas ถัดไป often often แปลว่าบ่อยๆ จริงๆ แล้วตัวนี้อ่านได้สองแบบเลยนะ มันจะอ่านแบบ silent T ก็ได้ หรือจะอ่านแบบมี T ก็ได้ เป็น often ก็มีนะครับ หลายๆ คนก็นิยมอ่านเป็น often และหลายๆ คนก็นิยมอ่านเป็น often เพราะฉะนั้นนี้ขอยกเว้นไว้แล้วกันนะว่าไม่เชิงว่า silent T ซะทีเดียว เพราะว่าบางคนก็นิยมอ่าน แต่อยากให้รู้ว่าคนก็อ่านว่า often เช่นกัน ต่อมา mortgage mortgage ตัว T ก็จะหายไปเนาะ mortgage แปลว่าจำนองได้ครับ ต่อมา soften soften อย่างเงี้ยครับผมทำให้นุ่ม วิธีการจำของ silent T นะครับผมง่ายอย่างหนึ่งก็คือถ้ามันเป็น ste อย่างเงี้ย t จะไม่ออก stl อย่างเงี้ย t จะไม่ออก หรือ fte อย่างเงี้ย t จะไม่ออกใช่ไหมครับ ก็เป็นหนึ่งในวิธีที่จะช่วยทำให้เรารู้ว่ามันอ่านแบบนี้โอเคไหมต่อมาเป็น silent W บ้างครับผม อย่างเช่นคำแรก wrist wrist ก็คือข้อมือ ถัดมา write แปลว่าเขียน wrong แปลว่าผิด wrinkles แปลว่ารอยย่น ถัดไป wrap แปลว่าห่อ ถัดมา answer answer ก็คือตอบหรือคำตอบก็ได้เนาะ ถัดไป who ตัว W ไม่ออกเสียงนะในที่นี้ who ก็แปลว่าใครใช่ไหม ในกรณีของตัว WR นะครับผม เมื่อ W อยู่กับ R แบบนี้ W จะไม่ออกเสียงครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งวิธีที่จะช่วยทำให้เราพอจำได้บ้างในระดับหนึ่งนะครับผมอ่ะสำหรับใครก็ตามที่ชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันไว้ด้วยนะครับผม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆ ที่ผมจะนำมาฝากรวมไปถึงคลิปวิดีโอล่าสุดใช่ไหมครับผม จะได้มีการแจ้งเตือนเกิดขึ้นสำหรับใครก็ตามที่อยากจะให้ทำวิดีโอแนวไหนเพิ่มเติมนะครับผมสามารถที่จะช่วยกันคอมเมนต์ไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะสำหรับวันนี้ผมและ ESE ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ